Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News กมธ.กิจการสภา ถกปมคัดค้านเปิดสโมสรรัฐสภา แจงค่าสปาและฟิตเนส ไม่ใช่งบประมาณแผ่นดิน สมาชิกควักจ่ายเอง อ้างใช้ต้อนรับประชาชนได้ เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2565 ที่รัฐสภา นายชินวรณ์ บุญยเกียรติ สส.นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการ กมธ.กิจการสภาผู้แทนราษฎร กล่าวก่อนการประชุมกมธ.ถึงกระแสคัดค้านสโมสรรัฐสภาว่า ยอมรับว่าสโมสรรัฐสภามีอยู่จริง โดยหลักการของระบบรัฐสภาเหมือนที่กองทัพบกมีสโมสรกองทัพบก ซึ่งจะต้องดำเนินการให้มีคณะกรรมการขับเคลื่อนให้งานสโมสรรัฐสภาสอดรับกับความต้องการของสมาชิก นายชินวรณ์กล่าวต่อว่าตนเป็นสมาชิกรัฐสภามา 30 กว่าปี แต่ไม่เคยใช้สโมสรรัฐสภาในส่วนอื่นเลย แต่ได้ประโยชน์ใช้สโมสรรัฐสภาต้อนรับประชาชนเวลามาเยี่ยมจำนวนมาก เราไม่มีที่ที่จะต้อนรับ สโมสรรัฐสภาจะดำเนินการในส่วนนี้ได้ ทั้งนี้ในการประชุมกมธ.กิจการสภาในวันนี้ตนจะเสนอให้กมธ.ไปดูระเบียบข้อบังคับของสโมสรรัฐสภาและพื้นที่ดำเนินกิจการของสโมสรรัฐสภา ซึ่งต้องมาจากเงินบำรุงของสมาชิกในการปรับปรุงเพื่อประโยชน์ของสมาชิกต่อไป เมื่อถามว่าสมาชิกเสียเงินเข้าใช้บริการสโมสรรัฐสภาหรือไม่ นายชินวรณ์กล่าวว่ามีสมาชิกสามัญคือสส สว และสมาชิกสมทบ โดยตามระเบียบเดิมข้อบังคับของสโมสรรัฐสภามีค่าบำรุงสมาชิกปีละ 500 บาทต่อคน เมื่อถามว่าวัสดุอุปกรณ์ สปา และฟิตเนส เป็นงบประมาณส่วนไหน นายชินวรณ์กล่าวว่าที่ผ่านมาเป็นงบประมาณในส่วนของสโมสรรัฐสภาที่ได้จากสมาชิกไม่เกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดิน ทั้งนี้คงไม่ถึงกับมีสนามกอล์ฟแต่จะเป็นส่วนหนึ่งในรัฐสภาอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกในการทำหน้าที่ และในช่วงนอกเวลาก็มาพบปะสังสรรค์หรือร่วมกันต้อนรับประชาชนได้ เมื่อถามว่ามีหลายคนไม่สบายใจว่าประชาชนบางส่วนยังไม่มีข้าวกิน มองเรื่องนี้อย่างไร นายชินวรณ์กล่าวว่าเป็นส่วนของแต่ละองค์กรเอาไปเปรียบเทียบกันไม่ได้ ในส่วนประชาชนนั้นช่วงนี้ต้องเห็นใจเป็นอย่างยิ่ง ตนจึงเรียกร้องว่าในการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 อยากให้สส.ทำหน้าที่เพื่องบประมาณลงไปสู่ประชาชน ที่สำคัญต้องช่วยกันตรวจสอบให้มีความสุจริต โปร่งใส นี่คือหน้าที่หลักของสมาชิกรัฐสภา ส่วนที่มีข้อเสนอให้ทบทวนสโมสรรัฐสภานั้น ต้องรอผลการประชุมกมธ.กิจการสภา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ